รายการนะคะพูดถึงเรื่องของปัญหาการใช้งบประมาณไม่โปร่งใสนั้นเกิดขึ้นหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมบางพื้นที่เองก็สามารถที่จะตรวจสอบและเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตได้แต่บางพื้นที่ก็ยังคงประสบปัญหานี้อย่างต่อเนื่องค่ะอย่างล่าสุดนี้นะคะชาวบ้านห้วยทรายพื้นที่หมู่สิบสามในตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญร้องเรียนมานะคะว่า งบประมาณ สองแสน บาทในการเบิกจ่ายไปก่อสร้างศาลาประชาคมนั้นชาวบ้านเขาเกรงว่าอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่าวัสดุและการก่อสร้างศาลาประชาคมแห่งนี้นั้นไม่น่าจะใช้เงินมากถึง สองแสน บาทไปติดตามความเดือดร้อนนี้ในช่วงของทุกข์รอตอบค่ะ
แกนนำชาวบ้านบ้านห้วยทรายจังหวัดอำนาจเจริญได้พาชาวบ้านจำนวน สามสิบหก คนเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ลงมาตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐหมู่บ้านละ สองแสน บาทปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเฉพาะการซ่อมสร้างศาลาประชาคมในพื้นที่หมู่ สิบสาม ที่มีงบประมาณถึง สองแสน บาทแต่เมื่อชาวบ้านพากันเข้าไปตรวจสอบวัสดุและสภาพสิ่งก่อสร้างแล้วกลับพบว่าไม่สมราคางบประมาณที่แจ้งไว้และคาดการณ์กันว่าศาลาแห่งนี้น่าจะใช้งบก่อสร้างไม่เกิน สองหมื่น บาทและมั่นใจว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น จากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญและคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอำนาจเจริญลงพื้นที่ไปสำรวจศาลาประชาคมดังกล่าวก็พบว่าเป็นไปตามที่ชาวบ้านแจ้งมาจริงโดยจะเร่งดำเนินการตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไป
ครับนี่ละโครงการสองแสนครับวันนี้สร้างศาลาเพิ่มเติมนะครับ
ลอง อือฮึ
ไทบ้านก็เบิ่งแล้วว่ามันบ่เหมาะสมคือเก่าอันนี้ได้เสาสี่ต้น
อืม
สังกะสีสันไทยมันก็บ่กี่แผ่นนะครับบ่เกินยี่สิบแผ่นนับเบิ่งแล้ว
งบงบสองแสน
กับงบสองแสนคือปลัดขอเฮ็ดว่าซั่น ไทบ้านเอ่อไทอำเภอขอเฮ็ดพวกผมก็เลยเอาเฮ็ดก็เฮ็ดก็แล้วไปก็ว่าโครงการนี้ก็ผ่านไปอย่าให้มันมีอีก